ผมได้เห็นผู้เชื่อหลายท่านที่โพสต์ขอให้พี่น้องผู้เชื่อคนอื่นอธิษฐานเผื่อ ผมขอพูดแบบตรงไปตรงมาว่า การอธิษฐานเผื่อนั้นก็เป็นการดี แต่สำหรับการขอให้คนอื่นช่วยอธิษฐานให้นั้น ในสายพระเนตรของพระเจ้าการดำเนินการแบบนี้ พระองค์จะทรงเห็นว่าเราขอพึ่งพาสิ่งอื่นแทนที่จะขอพึ่งพาพระองค์ โดยพระลักษณะของพระเจ้านั้น พระองค์ไม่ประสงค์ให้เราพึ่งพาสิ่งอื่นในขณะที่เราขอพึ่งพาพระองค์ ผมเห็นผู้เชื่อหลายท่านทำแบบเดียวกันนี้มากมาย เชื่อได้เลยว่าการจะได้รับคำตอบจากพระองค์นั้นคงจะเป็นเรื่องยาก แต่ถ้ามุ่งมั่นขอพึ่งพาแต่พระองค์เท่านั้น โดยไม่ขอพึ่งพาสิ่งอื่น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือรูปเคารพอื่นใด คำตอบที่ต้องการจะได้รับเกินกว่าที่คาดหวังไว้แน่นอน ก่อนที่คำตอบจะมา พระองค์จะทรงทดสอบให้แน่ใจว่า เราจะมีการพึ่งพาสิ่งอื่นด้วยหรือไม่ ถ้ามีคือพลาด แต่ถ้าอดทนพิสูจน์ตัวเอง ให้พระองค์ทรงเห็นว่า เราขอพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว ไม่ยอมพึ่งสิ่งอื่นเลย นั่นแหละครับ คำตอบที่เรารอคอยจะมาจากพระองค์ทันที พระองค์ทรงมาทันเวลาเสมอ ถ้าเราพึ่งพาพระองค์ แต่จากประสบการณ์พระองค์ทรงมาก่อนเวลาเสมอ